Your eyes still shine with the same light. You have not changed since the days we fought together.
Franchise Dynasty Warriors หรือ มุโซ เป็นที่รู้จักในเรื่องของแอคชั่นสนามรบสุดอลหม่านมานานหลายทศวรรษ ที่แฟนๆ ส่วนใหญ่ก็ติดใจกับความมันในการเล่นเป็นฮีโร่ จัดคอมโบสุดอลังการไล่ถล่มศัตรูทั้งกองทัพ แต่กับภาค Origins นี้ทาง Omega Force ก็ได้พยายามนำเสนอแนวทางใหม่ให้กับซีรีส์โดยการเพิ่ม mechanic การเล่นใหม่ๆ และเน้นการเล่าเรื่องมากขึ้น ที่อาจจะหายไปในรอบหลายปีที่ผ่านมา ก็มาดูกันว่าการ reboot Franchise สู่จุดเริ่มต้นครั้งนี้ จะถูกใจทั้งแฟนๆ และผู้เล่นหน้าใหม่ขนาดไหนใน Dynasty Warriors Origins Review
You claim to strive for justice, but have no way to achieve it.
Dynasty Warriors Origins เปลี่ยนจากการเล่าเรื่องที่มุ่งเน้นไปที่บุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ ให้ผู้เล่นได้รับบทเป็นตัวละครหลักที่ไร้ชื่อเสียง ที่ก็ช่วยให้เราได้ค่อยๆเรียนรู้ปูมหลัง และอดีตของตัวละคร และจุดที่ไปเชื่อมโยงเข้ากับเรื่องราวในตำนาน และโดยตัวละครที่เริ่มจากศูนย์นี้ ก็ทำให้ผู้เล่นสามารถมองเห็นสงครามจากทุกมุมมอง แม้แต่การร่วมมือกับศัตรู และในที่สุดก็จะนำไปสู่ช่วงเวลาสำคัญ ที่คุณต้องตัดสินใจว่าจะเข้าข้างเจ้าแคว้นคนไหน ตลอดเนื้อเรื่องหลักประมาณ สามสิบ ชั่วโมงนั้น เราจะได้พบกับมุมมองของเหล่าผู้ปกครองแต่ละคน ที่จะไม่มีใครที่เป็นคนดีหรือว่าคนชั่วอย่างแท้จริง และจุดนี้เองก็คือสิ่งที่ทำให้ภาคนี้แตกต่างจากเกมก่อนๆ ที่ช่วยให้ผู้เล่นดื่มด่ำเรื่องราวเข้าใจถึงความสำคัญของแต่ละศึก และบทบาทของตัวเองในการเปลี่ยนแปลงสงครามมากขึ้น แต่ก็สามารถนำเสนอได้อย่างกระชับ ไม่ได้เต็มไปด้วยข้อมูลมากเกินไป
The die has been cast. All that remains is to see this through.
Origins ยังมีส่วนของการสำรวจแผนที่ที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก แต่ก็ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า โลกของเกมจะค่อยๆถูกขยายออกไปเรื่อยๆ และมีการเชื่อมต่อกัน จุดวาร์ปที่กระจายกันอยู่ตามภูมิภาค ช่วยให้การเดินทางเป็นไปได้อย่างราบรื่น และระหว่างเดินทางเราก็อาจจะได้พบกับการปะทะย่อยๆ ที่ก็ช่วยเพิ่มความลึกให้กับการสำรวจและกระตุ้นให้ผู้เล่นมีส่วนร่วมมากขึ้น โดย pacing ของเกมก็สามารถแบ่งระหว่างช่วงต่อสู้ สำรวจหมู่บ้าน คุยกับ เอ็น พี ซี เพื่อพบสิ่งใหม่ๆ หรือว่าเส้นทางที่ซ่อนอยู่ได้อย่างดี แต่ก็น่าจะมีจำนวนและปริมาณเมืองให้เดินสำรวจมากกว่าการใช้เมนู hub แบบนี้ ระบบการต่อสู้ใน Dynasty Warriors Origins เป็นการผสมผสานระหว่างเกมแนว Hack and Slash แบบดั้งเดิมกับกลยุทธ์เชิงลึกแบบสมัยใหม่ ทักษะต่างๆจะค่อยๆถูกปลดล็อกอย่างค่อยเป็นค่อยไป ทำให้ผู้เล่นสามารถเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนไปได้ทีละขั้นตอน ประสบการณ์การเล่นจึงมีความสดใหม่แล้วก็กระตุ้นให้เราปรับตัวอยู่เสมอ ที่ความเปลี่ยนแปลงนี้ก็ทำให้ระบบการต่อสู้ในเกมเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในภาคที่ให้ความรู้สึกดีกับการควบคุมที่สุดในซีรีส์ ตั้งแต่การปลดล็อกคอมโบชั้นสูงไปจนถึงการใช้กลยุทธ์ในสนามรบ
Get the human! Bring him down. Is it over already? I expected more from the Coalition forces.
การต่อสู้กลายเป็นสิ่งที่น่าติดตาม และก็ต้องมีสติมากขึ้น ทั้งการปัดป้อง หลบหลีก แล้วก็ควบคุมสถานการณ์หลาย ๆ อย่าง ที่ทั้งหมดต้องกลายมาเป็นทักษะที่ฝังเข้ามาอยู่ในสัญชาตญาณของผู้เล่น ซึ่งทำให้ทุกชัยชนะมีคุณค่าในขณะที่ความพ่ายแพ้ก็โหดร้ายไม่แพ้กัน ที่รวม ๆ แล้วเกมก็จะมีองค์ประกอบใหม่ ๆ ทั้งสำหรับสาวกมุโซ พร้อมยังช่วยมอบประสบการณ์ให้เข้ากับผู้เล่นยุคนี้ด้วย ตั้งแต่สนามรบในเกมที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายจากกองทหารนับร้อยที่เข้าปะทะกัน การบุกจากแนวหลังของศัตรูเพื่อทำการโจมตีแบบเซอร์ไพรส์หรือการปลดปล่อยท่าไม้ตายมุโซพร้อมคู่หูก็เป็นอะไรที่สะใจสุดๆ เพราะตัวเกมยังให้เรานำตัวละครคู่หูเข้าร่วมการต่อสู้ในบางศึกได้ และยังสามารถสลับไปเล่นตัวละครเหล่านี้ได้ในช่วงเวลาสำคัญอีกด้วย โดยคู่หูแต่ละคนก็จะมีท่าไม้ตายที่เป็นเอกลักษณ์ และสามารถประสานกับท่าของเราเพื่อสร้างกลยุทธ์ใหม่ๆ อีกหนึ่งจุดเด่นของระบบการต่อสู้ก็คือการดวลตัวต่อตัวในช่วงศึกสำคัญ ซึ่งจุดนี้แหละคือเซอร์ไพรส์ที่แท้จริงที่มักจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิด แถมการเผชิญหน้าก็ท้าทายสุดๆ ยิ่งเมื่อผสมเข้ากับเนื้อเรื่องที่เข้มข้น ก็ยิ่งทำให้การเดิมพันในแต่ละศึกนั้นรู้สึกมีความหมายมากเข้าไปอีก การพัฒนาตัวละครนั้นส่วนใหญ่จะได้มาจากการทำภารกิจที่ตัวละครอื่นมอบหมายให้ ซึ่งก็มักจะเกี่ยวข้องกับการกำจัดศัตรูตามเงื่อนไขที่กำหนด หรือใช้ทักษะบางอย่างให้ครบตามจำนวนเป็นต้น
Once and for all!
ในแง่ของกราฟิก Dynasty Warriors Origins ก็ยังถือว่าเป็นภาคที่ดูดีที่สุดในซีรีส์จนถึงตอนนี้ อาจจะด้วยระยะเวลาที่ห่างจากภาค เก้า หรือว่าภาคก่อนหน้ากว่า เจ็ด ปี ไม่ว่าจะเป็นโมเดลตัวละครและก็สภาพแวดล้อม ก็ได้รับการพัฒนาอย่างละเอียด เหมาะกับเครื่องในเจนปัจจุบัน แม้ว่าฉากบางส่วนจะถูกนำมา reuse หลายครั้ง และสภาพแวดล้อมอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนัก แต่การออกแบบแผนที่ก็ช่วยทำให้การสำรวจและก็การวางแผนกลยุทธ์มีความสนุกมากขึ้น ส่วน performance บน ps5 รุ่นปกตินั้น ถือว่าทำออกมาได้ลื่นไหลอยู่ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส แม้จะมี Object ในฉากมากมายมหาศาลก็ตาม ส่วนงานด้าน sound นั้นก็ถือว่าทำออกมาได้ตามมาตรฐานของซีรีส์ โดยเฉพาะซาวด์แทร็กที่ยิ่งใหญ่ แม้ว่า Ambience จะไม่ได้มีอะไรโดดเด่น แล้วก็ Sound Effect ที่ยังดูออกแฟนตาซีหน่อยๆ เหมือนภาคที่ผ่านๆมา ส่วนเสียงพากย์ภาษาอังกฤษนั้นก็ถือว่าพอใช้ได้ อาจจะมีแค่บาง cutscene ที่อารมณ์ของบางตัวละครยังไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ Dynasty Warriors Origins ถือว่าประสบความสำเร็จในการพาซีรีส์นี้ไปยังทิศทางใหม่ ในขณะที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของซีรีส์ไว้ จุดเด่นที่สุดก็คือการเล่าเรื่องที่ทำให้ผู้เล่นมีส่วนร่วมมากขึ้น gameplay ที่ผนวกความสนุกสะใจเข้ากับการวางกลยุทธ์ได้อย่างกลมกล่อม ความ challenge ที่เพิ่มขึ้นก็ยิ่งช่วยให้ทุกชัยชนะมีคุณค่า แม้ว่าบางจังหวะอาจจะมียืดเยื้อ ความซ้ำซากของบางภารกิจ และระบบที่ซับซ้อน ก็อาจจะยังเป็นอุปสรรคสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ แต่โดยรวมแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นก้าวใหม่ที่ถูกต้องสำหรับ Franchise และก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า Dynasty Warriors ยังมีอนาคตที่สดใสรออยู่ และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก ส่วนใครที่อยากจะรับชมตัวเกมเวอร์ชัน demo ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงแรกก็สามารถชมคลิป First Impression จากทางช่องได้ สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Dynasty Warriors Origins พูดคุยได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ